สวัสดีครับ AT เครื่องเสียงนะครับ วันนี้ผมมีตู้ JBL PartyBox 1000ประกอบไปด้วยลำโพงขนาด 6 นิ้ว 2 ดอก แต่ว่าหน้ากว้างมันจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมให้ 1 ดอกนะครับ เป็นซับวูเฟอร์ทางข้างล่างอีกนะครับ 12 นิ้วอีก 1 ดอกนะครับ เบสดังกระหึ่มแน่นอน เดี๋ยวมาดูด้านบนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องส่วนของช่องวาง iPad volume เร่งเสียงลดเสียง มี bass boost ให้ 2 ระดับนะครับสำหรับของ DJ ก็สามารถเปิดได้ ตัวนี้เป็นตัดเสียงร้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องส่วนของ DJ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ บันทึกได้ด้วยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนโหมดนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดแบบนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดบลูทูธก็กดที่บลูทูธได้เลย ส่วนตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟนะครับหน้าเครื่องนั่นเอง อันนี้เป็น volume ในเรื่องส่วนของเอฟเฟกต์ร้องเพลง ด้านหลังก็จะมีส่วนของพอร์ตลม 1,100 วัตต์นะครับ เลยไม่มีแบตมานะครับ ต้องเสียบไฟฟ้าเล่นเท่านั้นนะครับ มีช่องระบายอากาศเครื่องร้อนถึงจะทำงาน อันนี้ก็เป็น volume ไมค์ช่องเสียบไมค์แจ็ค AUX in line in line out USB มีให้หมดเลย ส่วนราคาอยู่ที่ 39,900 บาทชอบก็มาจัด AT เครื่องเสียง